สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Che Chef Play ครับวันนี้เราจะมารีวิวพวกรถดับเพลิงกันนะครับนี่ มีรถพยาบาลสองคันดับเพลิงหนึ่งคัน โอ้ไม่ใช่ดับเพลิงสองคันแล้วก็รถสีเหลืองสองคันแล้วก็รถเหมือนรถเมล์เลยหนึ่งคันคันสีฟ้า
รถตำรวจเลยนะ police
เดี๋ยวเราแกะเลยชิงแกะได้แล้ว นี่แบบนี้ มันจะมี รถพยาบาล นี่ แบบนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้ได้ ได้ คันต่อไป นี่คันสีเหลืองที่เจบอกรถน้ำ รถน้ำ มันคล้ายๆรถน้ำต้นไม้เลย อืม อ๋อ ยังไม่ทันเลยคันต่อไป รถดับเพลิง รถอันนี้นี่ หมุนได้ หมุนได้ติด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  คันต่อไป นี่ รถ รถอะไร เหมือนรถเมล์เลยอะเหมือนรถบัสเลยอะ คันต่อไป รถพยาบาล หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดคัน รถพยาบาลเหมือนกันเลย นี่ อันนี้ก็รถเหมือนกันอีกแล้วรถน้ำรถน้ำต้นไม้
รถดับเพลิง
รถดับเพลิง อันนี้พวกรถดับเพลิง รถอันนี้อีกแล้วรถบันไดให้คนขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ นี่
มันเรียงกัน มันเรียงกัน
อันเดียวกันยกเว้นอันนี้มีหนึ่งคัน
เอาเรียงกันเฉยๆหน่อยเรียงให้เพื่อนๆดูสิ
อันนี้ไม่มีเพื่อน อันนี้ไม่มีเพื่อน
แล้วชี้ไปเอากล่องข้างล่างให้พ่อด้วยกล่องมันจะมี เป็นรูปไฟอยู่ข้างในกล่อง เป็นฉากไฟ นั่นไงดึงออกมาเลย
ตรงนี้เหรอ
อ่าตัวข้างใน
เนาะ
เออ
ไฟไหม้
ให้เราเล่นไหมเดี๋ยวพ่อจับให้ มันไฟไหม้เดี๋ยวเอารถดับเพลิงมาดับ
อย่าไม่ก่อน พอจับไว้ก่อนถ่ายตรงไฟก่อน
จับไว้
วีวอวีวอไฟไหม้ดับรถดับเพลิง ตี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  ตีตีตี ตีตีตี ตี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  ตีตีรถหน่วยกู้ภัยหรือเปล่าตีตีตี ไฟไหม้ดับเพลิงฉีดน้ำ ฉีดไม่เห็นดับเลย
โอเค
ฉี
ไฟหนีครับไฟหนี
ไฟหนี โจมตีโจรสลัด ชี ชี ฉีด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  อีจอดเรียงกัน คอยดูเชจะทำเป็นรูปอะไร รูปอะไร รูปอะไร ถ่ายได้ อันนี้เชจะเฉลยขาตั้งกล้องอันนี้มุมตั้งกล้องอันนี้ก็กล้อง อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ให้ผมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย